มะเขือเทศก็แพงแล้วตอนนี้
แพงค่ะแพง
<laughs> เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วยังสิบบาทเนี่ยเบลอ <laughs> ถุงหนึ่ง
เออ อันนี้เท่าไหร่
โอ้โห ใช่ไหม
สิบเจ็ดสิบไหน
อืม
ไม่
ตำดงมะไฟ ร้านนี้แซ่บนัวปลาร้า
เผ็ดแซ่บนัว
อยู่หน้าวัดอะไรเนี่ย
มันน้อยค่ะ
วัดน้อยเนาะ
จ้ะ
วัดน้อยดงมะไฟ
จ้ะ นี่แพงยังไงก็
ก็ต้องใส่เยอะ
ใส่เยอะเหมือนเดิม ไม่สนเลย
<laughs>
มะนาวเนี่ยมีแต่คนเอามาให้นะไม่ได้ซื้อ
นะ
ใช่
ก็ดี
เมื่อวานนี้ก็เอามาลูกถุงเบ้อเร่อเลย อันเก่ายังไม่หมดเลย
ปีนี้ดีอย่างมะนาวถูก
แล้วปีหน้ามันจะเป็นแบบนี้ไหม
<laughs> ปีไหนมะนาวแพงเนี่ยโหยุ่งเลย
โอ้ยไม่ได้กินแล้วไอ้เปรี้ยวๆนะ
ดูจนลูกละห้าบาท
ห้าบาทก็ยังใช้อยู่
เกือบเกือบสิบ
ลูกละสิบลูกละสิบบาทไง
สิบบาท ตอนนี้มันแพงแล้ว
เพราะว่าอะไร
นี่
ประเทศไทยดงมะไฟน่ะ
อืม
ขายมะนาวขายต้นมะนาว
อืม
เขาก็ซื้อแต่ต้นมันไปปลูก
อืม
มาเป็นก็เป็นพร้อมกันได้บัดเนี่ย
อ่าเยอะ
แล้วแล้วอันหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่มันจะออกแค่ ลูกสองลูก
อืม
ไอคนที่เขาปลูกไอ้อะไรปลูกมะนาวขายร้องโอดโอยเลย
อืม
เพราะอะไรมันเยอะ มันออกมาพร้อมกันมันเยอะไง
สีสันไม่ใช่ตำแบบบ้านๆเนี่ยเนี่ยตำแบบวัยรุ่นตำเลยนะแบบเนี้ยนี่มันไหมมันไหมอันเนี้ยโอ้โห ปูนานึ่งเลยร้านนี้
อืมนั้น อันนี้เขาทำถูกหลักอนามัย
อยู่หน้าวัดน้อยนะทางเข้าตรงเซเว่น
อันนี้ทำยีซัวไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นหัวหน้าอสม
อืม
รักษาความสะอาด นึ่งทุกอย่างลวกก่อนที่จะไปขายก็ลวกก่อน
มีข้าวเกรียบมีแคบหมู ไข่ต้ม
ถ้าขายอยู่ คลองถมอ่ะ
เหรอของผมก็ขายขายอยู่ตรงมุมไหนนี่
ตรงหน้า เขาเข้ามาเข้ามาวนวนวัดไหน
ขาย วัดไหนวัดน้อย
วนวัดใหญ่
<laughs> วัดใหญ่
ใครก็เลยว่ามันไม่เห็นหรอกวัดใหญ่มันอยู่วัดน้อย
<laughs>
เอ้าจริงเหรอผมไปหาอยู่วัดใหญ่ ผมก็ไปถามเขา ไปถามยังไงมันก็ไม่เห็นหรอก
อืม
เขามาอยู่วัดน้อยวะ
อ่าเป็นแซ่บนัวแซ่บนัว
ตำ ตำป่าก็ยิ่งอร่อยนะ
อืม
ตำป่าตำทุกอย่างบิวตี้อะไรเขาก็ออกมากินไง
ละ
เพราะว่าเขาเอาเขาไอ เขามาจากจังหวัดอะไรเขามาเขามาออกร้านอาหาร
อืม เขามากินอยู่นี่เหมือนกัน
เออ เขามีลูกเล็กๆด้วย เขาก็บอกว่า โอ้น้ำปลาร้าอร่อยจังเลย
อืมเห็นสีแล้วก็รู้แล้ว
เออ อยากจะขอนะ อยากขอซื้อโอ้ไม่ต้องขอเอาไปเลยไปตามกินเลยวะแต่มันจะไม่
<laughs> เขาจะเป็น
มันจะไม่อร่อยเหมือนคนตามที่นี่นะวะ
เออ
ก็เลยให้เขาฟรีไปถุงหนึ่ง
<laughs> อืม